ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ ช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ เพียง 20 บาทเท่านั้นคุณก็จะได้ป้ายชื่อสุดเท่ที่เขียนว่าแก๊ง เมื่ออยู่ครบ 1 เดือนก็จะได้เปลี่ยนเป็น The Gang ทันทีนะครับ แล้วก็มีอีโมจิสุดน่ารักสุดเกรียนมาให้ใช้ โดยจะมีคนวาดสุดเกรียนที่ชอบส่งแต่มีมาวันๆนะฮะนะอย่างณัฐพงศ์นะครับเป็นผู้วาดนั่นเองก็ช่วยสนับสนุนพวกเราด้วยแล้วกันนะครับนะก็ไม่มีจะแดกแล้วช่วงนี้ก็นะครับก็ช่วยกันอุดหนุนแล้วกันนะครับมันจะหมดเวลาละไปละ เอาละครับผมก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Milkman นะครับไม่รู้ว่าเกมอะไรเหมือนกันนะครับแต่มันเขียนว่า Milkman โอเคเดี๋ยวเราจะลองเข้าเกมกันเลยนะครับซึ่งเป็นเกมแบบมีด่านให้เราเลือกเล่นถึง15ด่านนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องผ่านด่านแรกผมเนี่ยได้ไปทดลองเล่นละมี arena ด้วย What the fuck เกมนี้เป็นเกมในมือถือด้วยนะครับโอเคเราจะไปเล่นเลเวล0ใหม่นะครับโอเคครับตัวเกมนะครับก็คือให้เราเนี่ยพาไอตัวโง่ๆเนี่ย เดินไปผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับโดยที่สามารถหยิบปืนโอ้ย <laughs> ยิงได้นะครับนี่โอ้โหเวลายิงตัวเราจะกระเด็นมาด้านหลังนะครับเราต้องยิงเอเลี่ยนพวกนี้ให้หมดยิงไปมันเอเลี่ยนหรือตัวอะไรก็ไม่รู้ยิงไปก่อน ตายเราสามารถกดแช่เพื่อเป็นการยืดขึ้นมานะครับไอตัวนี้สามารถเก็บนมได้นะครับน่าจะชื่อ Milkman จริงๆแหละนะครับเพราะว่าเก็บนมไง แล้ว Milkman อะไรเป็นตัวอย่างนี้ นี่ยิงเข้าไป แตกแตกโอเคตายตายแบบ กว่าจะตายนะครับซึ่งเราสามารถ slow ร่างกายได้ด้วยนะครับแบบป่ะ slow นะครับ นะนี่ภารกิจของเราคือต้องเก็บของแล้วก็เข้าไปใน window หรือว่ากระจกนั่นเองนะครับปึ๊บกระโดดเข้าไป ติดอะไรเนี่ยเอ้ย bug เดี๋ยวอ๋อยิงปืนเพื่อออกมาเดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องการแบบกระโดดเข้าไปในนี้นะครับปึ๊บ โอ้ยไม่เข้า เข้ายากนะครับนะเข้ายากพอสมควรเพราะนั้นต้องกะระยะดีๆแล้วก็ฟึบโอ้โหโอ้เข้าปะ ไม่เข้าด้วยเห็นว่าเล่นง่ายๆแต่ว่ามันเล่นยากนะนี่ไงกระโดดเข้าไปละโอเค ก็จะเข้าโอ้ตอนนี้มาเป็นข้ามถนน ไฟแดง ไฟแดงอยู่เลยห้ามไปนะครับ เดี๋ยวเอ้ยอ๋อ โอ้ไอ้ขี้หัวแตกโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็น ตอนนี้เราจะไปแบบ professional นะครับ professional ปึ๊บกระโดดเข้าไป slow life ปึ๊บ เฮ้ย รอด ตี นี่เข้าไปเลยโอ้โหไม่เข้าด้วยเดี๋ยว มีของให้เก็บไม่น่าจะมีของโอเคเข้าไปเลยแล้วกันโอ้เข้าได้ มาด่านที่ทำไมมันเขียนว่าเลเวล10 12หรือว่า2แต่ว่ามันมีหุ่นไซบอร์กอยู่ตรงนู้นเราต้องหาปืนใช่ปะ ไม่น่าจะมีปืนครับแต่ว่า เหมือนจะมีอันตรายเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ปึ๊บปึ๊บอุ้ย slow life เชี่ย วืบจังหวะนี้ฟึบโอ้โหยังเท่ slow เพื่อลงมาแบบเท่ๆ ครูจากนั้นก็เตรียมตัวเฮ้ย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 เอ้าเอ้า เอ้า โอ้โหผมนึกว่าจะตายเลยไม่ตายนี่หว่า โอเคไม่เป็นไร เวลา เข้าไปข้างในนะครับพอเก็บนมแล้วโอ้ย ยากเย็นเว้ยมันกะระยะไม่ถูกเลยนะนี่สูงเกินโอ้แต่เข้าได้ โอเคเวล3โอ้ตอนนี้มาเป็นปลากัวมาเป็น obby นั่นเองครับ obby จุดปึ๊บปึ๊บโอ้ยเกือบตกเกือบตก ยังอยู่ กระโดดเข้าไปได้ปะเอ้ยอย่าตกนะอุ้ยกระโดด2ที่ ตัวแล้ว <laughs> เฮียแล้วมึงเหยียบซ้ำ อึ๊บโอ้โหไปได้ กูจะชนะ กูจะผ่านเดี๋ยว ที่ป่า obby จากนี้ฟึบ อึ๊บไม่เข้าด้วยเข้าแต่มือโอ้โหตัวไม่เข้าโอเคเข้าไปละ เกมก็มีประมาณนี้นะฮะนะของ Android ก็มีลิงก์อยู่ข้างล่างเนี่ย แม่งแหลกเลยโคตรเน่า